ครับสวัสดีครับผม Sarot Thodsaporn ครับในนามร้านจรัญรุ่งเรือง สองพันสิบห้า นะครับ วันนี้ก็เข้าคิวนะครับ แอล วัน ยี่สิบแรงพวงมาลัย power นะครับแต่เป็นระบบหางไฟฟ้านะครับ อันนี้ ก็ยังเป็นสภาพเดิมอยู่นะครับ มีระบบหางไฟฟ้ามีตัวกดตรงนี้ครับแล้วก็ดับเครื่องระวางหางไม่ลงนะครับ อันนี้ power ครับสวยๆแบบนี้นะครับเนียนๆแบบนี้สะอาดสะอาดใครชอบรถสะอาดสวยๆเนียนๆเก็บงาน ละเอียดเรียบร้อยนะครับติดต่อ Sarot Thodsaporn ตัวจริงเสียงจริงได้เลยครับนี่ครับ รถสวยนะครับ ยิ่งทำยิ่งสวยนะครับ นี่ครับเนียนแบบนี้เลยนะครับ แล้ววิธีการล้างทำความสะอาดนะครับ ใช้น้ำฉีดก็หลุดแล้วนะครับรถสวยนะครับ นี่ครับดูสีสันนะครับประมาณนี้นะครับสวยมากสวยน้อยนะครับขึ้นอยู่กับราคาด้วยนะครับของผมนะครับร้านผมนะครับ แล้วก็ออปชั่นของรถนะครับเผื่อท่านใดที่สนใจรถไซส์ขนาด กลางนะครับไซส์เล็กไซส์ใหญ่ติดต่อ Sarot Thodsaporn ตัวจริงเสียงจริงนะครับศูนย์ เก้า ห้า สี่ สอง สี่ เก้า หก เก้า แปดเป็นทั้งเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์นะครับ